ถึงมวยดิน สิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่ สิ้นสุด ความรัก สมัครสมานแม้อยู่ใน ใต้ ลา สุธาทาน ขอ พบพาน พิศวาสไม่คลาดคลา แม้ เนื้อเย็น เป็นห่วงมหันนพ พี่ขอพบ ศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้ เป็นบัวตัวพี่เป็นภูมิรา เชยพกา โกสุม ปทุมทอง แม้นเป็นธรรม อำไพ ใครเป็นหงส์ จะ ร่อนลง สิงสู่ เป็นคู่สอง ขอ ติดตามสามสงวน นวลลอง เป็น คู่ครอง พิศวาสทุกชาติไป